ที่เราต้องสู้กันครับข้างล่าง
รอบที่ 3
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันครับ
ซ้ายเจอซ้าย ใครจะเป็นซ้ายมหาโหดครับ
ไป แสงมณีไม่ถอย ตะวันฉายก็ไม่หนี ดูฮะ นิ่งๆฮะยืนใกล้ๆเจาะพับนอกไปก่อนครับแสงมณี
เล่นพับนอกไปก่อนเลยนะครับ โอ้มีซ้ายครับ
โอ้โห มาหนักๆแรงๆแล้วครับ
ว่ามวยแข้งมาต่อยหมัดครับ
การตกมือหล่นไม่ได้ครับแสงมณี
แสงมณีนั้นทักทายด้วยการเตะพับนอกตะวันฉายต่อย
ที่ช่อง 7
1-2 ครับ
ที่ช่อง 7วันนั้นวันที่เขาชกกัน1 ล้านเลยครับจังหวะเขาสับศอกซ้ายครับ นับ8เลยครับ1 ล้านเล็กร่วงเลยฮะสวยงามมากครับ
จับตาดูดีๆครับ
วันนี้ หมัดหรือศอกครับ
ใครโดนก่อนนะครับ ใครจะเงิบก่อนกันครับ ถ้าไม่เงิบสู้กัน5 ยกเอาไป 100,000
นี่คือสุดยอดมวยคลาสสิกแห่งยุคครับ
แน่คิดเหมือนกันครับต่างคนต่างเตะ
ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยครับ
ยุคนี้นะฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้
สองคนนี้แหละครับแพงที่สุด ไปแล้วครับพับนอกครับ คืนกันครับพับนอก เดี๋ยวครับตะวันฉายไปครับซ้ายหลัง
สองครั้งที่ผ่านมานั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละรอบครับ
โอ
โอ้จิ้มเหมือนกันครับ
้หลอกครับหลอกว่าจะเตะซ้ายแต่แกต่อยซ้าย
แม่ ขยับขานะครับขยับขาหลังครับซ้ายหลังที่ไหนได้ครับหมัดมา
มวยระดับนี้ครับ
อย่างนี้
สร้างจังหวะได้ตลอดครับเอาคือ
เอาคืนครับ ผมมั่งสิ
ไม่ให้ขาดทุนการไม่ให้ขาดทุนนะฮะ
พี่มีซ้ายผมก็มีซ้ายอันนี้แม่ไม่มีนมเข้าขมับฮะ
โอ้ย สูงเลยครับ หมายกระโดงคางนะฮะ
ดูครับใครจะโดนก่อนครับใครโดนก่อน
คือ
ใครจะเงือบก่อนกันครับ
ก็ โดนก็ร่วงเลยครับหล่นได้ครับมวยระดับนี้ครับ
แวบเดียวไปเลยนะครับ แวบเดียวอาจจะหงายท้องเลยครับ
ไปดูว่าใครจะพลาดก่อน ตัดสินใจครับ
ติดเข้าไปครับแสงมณีโดนดันออกมา
เจาะไปข้างนอกครับพับ
เตะไปที่ข้อพับนะครับ ซ้ายหลัง
ต้องเดาใจครับมาเอาคืนครับ
เอาคืนเอาคืน
คนละที คนละทีครับ ใช้ความไวครับสายตา
โอ้ย
โอ้
ไม่ไปไม่ไปครับ
ไม่ชัวร์เอาแม่
จังหวะไม่ให้ครับ ฉายก็เลยไม่เอาครับ
จังหวะ คือไฮไลท์ครับเราจัดให้เป็นคู่เอกในค่ำคืนวันนี้ครับ ศึกรือเสาะไฟ บวกเกียรติเพชรสัญจรครับ ที่สนามมวยแห่งนี้ครับ นี่คือตำนานที่ต้องถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์กับวงการมวยของพี่น้องชาวรือเสาะนราธิวาสนะครับ แล้วครับจับตาดูห้ามกระพริบตาเลยดิ
แสงมณีนั้นเตรียมหมัดซ้ายนะครับ โอ้โหมาเอาฮุกขวา
ช็อตเด็ดช็อตสำคัญมันจะมาช่วงไหนฮะ ไป
ฉาย
ขวาหน้า
เตะ เตะ เตะตัดไปที่แขนซ้ายนะครับ
ถนัดซ้ายเหมือนกันซะด้วย
คือเป็นการเตะตัด เพื่อจะ ตัดกำลังแขนนะครับ เป็นมวยซ้ายด้วยกันครับเอาเกี่ยวแล้วคืน
คนละทีคนละดอกครับ มา
เปลี่
ขวาหน้าของตะวันฉาย
ยนจากซ้ายมาเป็นขวาครับ คือฉายในเตะได้สองขานะครับทั้งซ้ายทั้งขวา แสงมณีก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ลูกล่อลูกชนนั้นแพรวๆมากโอ้โหโดน
ต่อยไม่โดนครับ เฉียดไปนี่ เตะ
แล้วครับใครจะคุมจังหวะดีกว่ากันนะครับ
143 ปอนด์ครับ พิกัดน้ำหนักของมวยคู่นี้ฮะ
โอ้
โอ้ โดนต่อโดนครับตั้งศอกมาตะวันฉาย แสงมณีกระชับพื้นที่เข้าไป เจาะพับนอก นะฮะจะศอกครับไม่ได้จังหวะไม่มี
เอาแล้วครับ ยอดฝีมือ
ต่อเอาคืนเหมือนกันครับศอกแสงมณี
สู้กันด้วยอาวุธนะครับ มีหมัดมีศอกมีเตะเหมือนกันหมดครับ อยู่ที่ว่าความแม่นนะครับความหนัก ใครจะหนึบกว่ากัน
ซ้ายเจอซ้าย ยังไม่มีใครพลาดครับ เหนียวแน่นอยู่ทั้งคู่ตะวันฉายโยกตัวสร้างจังหวะ ไม่มีไม่ออกแล้วครับโอ้ซ้ายหลังนี่
มีแขนมากันไว้นะครับ
อุ้ยซ้ายไม่โดนครับหมัด
ไม่ถึงครับหมัด
ต่อยลมฮะ
ไม่ต่อยแล้วทิ้งทั้งไหล่ครับโดนก็ยุ่งนะครับ แสงมณีเอาซ้ายมา เบิ้ลเลยครับ
โอ
คืน้
สลับขาหลอกซ้ายเปรี้ยงขึ้นสูง เข้ามาใหม่ครับแสงมณี
งวดเข้ามาครับอย่างนี้เขาเรียกว่างวดเข้ามา
เข้ามา
ใกล้แล้วครับ
โอ
โดนฮุกขวานับเลยครับ เข้ามุมครับมุมกลาง3 4 3เข้ามุมกลาง4 5 6 7 8โดนนับไปแล้วครับแสงมณี
โดนนับแล้วครับ
โดนฮุกขวาแล้วครับ
โอ้ หนักแรงทุกลูกแล้วครับตะวันฉาย
โอ้บีไปเลยครับโอ้โหปลา
ดูครับ
ถือว่าแสงมณีพลาดไปแล้วครับ
เกมเร่งของแสงมณีแล้วนะครับ ตาย
เดี๋ยว
มันก็บีบหัวใจกองเชียร์แล้วเกมอย่างนี้ฮะ
ก็เป็น ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรครับ
ต้อง
กับการที่จะไล่ขึ้นมา
ทีไปก่อน โอ้โหกะเตะก้านคอแล้ว
โอ้ย เกิดได้หมดแล้วครับ
แต่วันนี้เข้าไปใหม่ครับ
มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้หมดครับ
ต่อยเหมือนกันนะโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ
มา แล้วครับ หมัดซ้าย
ยังไม่เข้าจุดครับ
เจอหมัดจะเอาซ้ายจะเอาหมัดคืนแล้วครับ
สาด ไป ไก่ต่อยหมัดครับสาดแข้งสวนคืนมาครับ
ที่ติดเข้าไปครับแสงมณี โอ้โดนเตะแขนครับ
143 ปอนด์ครับเสียงดังฟังชัด
เอาแล้วครับ กะทีเด็ดเหมือนกันครับ แสงมณีกะทีเด็ดครับกะซ้ายทีเด็ดครับ โอ้โหซ้ายเต็มแข้ง
โอ้เตะลำตัว ปักเข้าไปครับ ตะวันฉายเองรู้สึกว่าจะมีบาดแผลเหมือนกันครับ บริเวณ คิ้ว
ยังเห็น
ด้านขวาครับ
โอ้โหครับเตะกราดนะครับเตะไม่ให้เข้า
ต่อยแล้วครับแสงมณี
ใช้หมัดซ้ายเป็นทีเด็ดแล้วครับ
เลือกเตะซ้ายแล้วต่อยซ้ายคืนครับแสงมณี
โดนซ้ายต่อย ได้เลือดด้วยครับ
เอาแล้วครับ ตะวันฉายแตกแล้วครับ
แตกครับหัวคิ้ว
เอาแล้วครับ
ฉายแตกหัวคิ้ว
แตกแล้วครับ
เอาแล้วครับถึงเลือดแล้ว
เอา แล้วครับ
เลือดจะเข้าตาด้วยครับ
โอ้ถึงเลือดแล้วพี่น้อง สมศักดิ์ศรีและสมราคาเลย
โอ้ คนหนึ่งเสียนับอีกคนหนึ่งเสียแผลครับ
มา เอาโยกเข้าไปครับแสงมณี
คนหนึ่งเสียนับคนหนึ่งเสียแผล โอ้
โอ้ลำตัวเสียบเข้า
โอ้ย
มณีไม่สนครับ
เอาละครับฉีกทุกความมันแล้ว
กระแทกหมัด
ฉีกทุกความมันแล้ว ลุ้นกันต่อครับใครนอกใครครับ ลุ้นกันต่อว่าใครนอกใคร
มา คนละทีคนละช็อต ดูครับ วันนี้พยายามจะเข้าไปขยายบาดแผลครับ
เลือดเข้าตาครับเลือดเข้าตาโอ้
โอ้ ถีบหน้าเลยครับ
ถี บหน้าครับ
โอ้นี่คือศิลปะมวยไทยฮะ
โดนถีบหน้าเต็มๆครับ
โอ้โหเตะซ้ายเสียงดังฟังชัด
มันตื่นเต้นจริงๆครับมันตื่นเต้นจริงๆ
เกมคลาสสิกครับ
ใกล้หมดยกครับใกล้หมดยก
โอ้
ฉายเสียเลือดครับเลือดเข้าตาด้วยครับต้องใช้นวมปาดไว้ที่ตาบ่อยๆ
ก็ไป ใกล้
การมองอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะพร่ามัว
ใกล้ครับ
โอ้โหครับ นี่ครับนี่คือมวยนะครับ
โอ้ไม่ถอย
แล้วมีโอกาสครับมีโอกาสครับคว้าอีก 100,000 4ครับ
ที่สี่ครับ
จบไม่จบครับยกนี้ดูครับ โอ้โหซ้าย
โอ้ซ้าย
ตะวันฉายงัดซ้ายมาแล้วนะครับแข้งซ้าย ขณะที่แสงมณีนั้นเตรียมหมัด เอาโอ้
โอ้
บวกกันแล้วครับ
ใครดีใครอยู่อะ
เอาแล้วครับ
บวกเลยเมื่อกี้ครับสุดยอดครับ
ไม่ใครก็ใครครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ไม่ใครก็ใครมีหงายครับ
อันนี้ชื่นชมหัวจิตหัวใจของแสงมณี
ใครพลาดก็โดนครับแบบนี้ พลาดก็โดนแล้วครับ จังหวะของใครแม่นกว่า จังหวะของใคร คมกว่ากัน แข่งกับหมัดลุ้นได้แล้วครับ แสงมณีลุ้นหมัด ตะวันฉายลุ้นแข้ง เอาแล้วครับ ใครจะโป๊เชะ ทีบ เข้าไปใหม่ทีบ ไปอีกแสงมณีเข้าไปใหม่ หมัดมา เอาแล้วครับจี้ติดเข้าไปอีกครับแสงมณีจี้ติดเข้าไป โอ้ขวาและซ้ายครับ ทีบ โอ้ ยกนี้ลูกถีบมาครับ ถีบแรงซะด้วยครับ
โอ้โหปุ้ง
ซ้าย แลกกันนะครับ
เอาเสียงแล้วล่ะครับ
ในเลิกไม่เอาครับ สู้นอกดีกว่าสนุกกว่าเยอะ
จังหวะเตะซ้ายของตะวันฉายครับ ยังสำแดงเดชตลอดครับนี่เขี่ยขาหน้า
โอ้ฉายมี
แก้ลูกต่อยหมัด
เขี่ยล่างมีต่อยวนแล้วครับ
เขี่ยขาหน้าครับรู้ดีว่าแสงมณีจะเข้ามาต่อยหมัด เข้าไป
แม่พี่เลี้ยงตะวันฉายคัดเลือดได้เยี่ยมมากนะครับเลือดไม่มีเลยครับ
ทีบ
โอ้โห แข้งซ้ายกับ
เตะและฉาก
แข้งซ้ายกับหมัดซ้าย
เตะและถอยฉากครับ
เชือก มันเริ่มตึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ลงทุนตลอดครับแสงมณีวันนี้
รอเวลาเชือกขาดครับ
จังหวะสองตะวันฉายยังทำได้ดีครับเขี่ยขาหน้าแก้การต่อยหมัดของแสงมณี
เรียกว่าทำลายจังหวะนะครับเรียกว่าทำลายจังหวะ ทำไม่มากครับแต่ทำให้เสียศูนย์ครับ แต่วันนี้โดนซ้ายอีกครับโอ้
โอ้
ซ้ายสลับขวา
ซ้ายขวาเลยครับตะวันฉาย
แม่เตะสลับแข้งครับ
นี่ ชายโครงตลอดครับ
ไม่ถึงตัวเลยครับแสงมณี
แต่วันนี้แสงมณีเองก็เก็บอาการได้ดีมากครับ ไม่สะทกสะท้านครับไม่สะดุ้ง ไม่เจ็บให้เห็นแหละครับ
เข้าไม่ถึงนะครับพยายามจะเข้าเหมือนกันครับ หมดอันสี่เดี๋ยวมี
ลงทุนตลอดครับ
เกมยังบีบนะครับ ตะวันฉายบีบ แสงมณีพอสมควรครับ
จังหวะไวจริงๆครับ
ในยกที่แล้วเพราะว่า เข้าไม่ถึงตัวครับ
เข้าไปโดนสาดสกัดไว้ตลอด
เข้าไปนี่โดนดัก
นี่ฮะ กลายเป็นมวยชกยากเลยครับ
โอ้ ไม่ถึงจริงๆครับ เข้าไปโดนยันออกมา
ขยับโดนเลยฮะแข้งทั้งซ้ายหน้าและ
คือ
ขวาหน้าและซ้ายหลังครับ
ตะวันฉาย มองข้ามช็อตไปแล้วนะครับ มองข้ามช็อตไปแล้วครับเข้าไม่ถึงตัวครับ โอ้ดีถีบล้วนๆเลยครับ ถีบอย่างเดียวเลยครับ โอ้ย
โชว์แล้วครับ
กด
ตอนนี้ตะวันฉายโชว์แล้ว
ดันมากนะครับ แสงมณีนั้นโดนกดดันอย่างแรงแล้วก็ ในขณะนี้
จบยกนี้ไม่มีแก้ตัวแล้วล่ะครับ เป็นยกสุดท้ายครับ อึดอัดเหมือนกันครับทรงนี้ของแสงมณี ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ก็พยายามจะไล่อยู่นะครับแต่ว่า ความคิดสมองสายตาการตัดสินใจ ดูช้ากว่าตะวันฉายไปแล้ว
ออกลูกผ่อนๆแล้วครับ ไม่มีลูกกดดันแล้ว ตะวันฉายสบายๆแล้วทรงนี้
อาวุธเริ่มเบาครับ ตะวันฉายก็ ไม่บุกแล้วนะครับ เพียงแต่ป้องกันตัวเองเท่านั้น ครับมองตารู้ใจกันนะครับ
น้ำใจนักกีฬาครับ
แค่มองตาก็รู้ใจแล้วนะครับมวยระดับนี้ แล้วครับ
จบแล้วครับนี่คือน้ำใจนักกีฬานี่คือภาพที่สวยงามครับ
ภาพ เป็นภาพน่ารักเกิดขึ้นครับปรบมือด้วยครับพี่น้องครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
ก็สมศักดิ์ศรีแล้วนะครับ ในฐานะที่เป็นเอกใหญ่ที่สุดนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งเอกครับ ศิวกรกับ ทักษิณเล็กนะครับยังอยู่ เอาไปขอโทษกันอีกทีนะครับ ไปแสดงน้ำใจกันอีกครั้งครับตะวันฉายครับ ตะวันฉายชอไทยเศรษฐ์ครับ ชนะคู่ปรับเก่าเป็นครั้งที่สองครับ ขอบคุณแฟนๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกน้ำใจ แล้วก็เป็น